Smokepurpp Smokepurpp ครับ ศิลปินที่เราจะพูดยังไงดีล่ะ ถ้าพูดชื่อไปหลายๆคนคงจะรู้จักเคยได้ยิน แต่ถามว่าเพลงของ Smokepurpp เคยฟังกันหรือเปล่า ผมมั่นใจว่าหลายๆคนคงจะบอกว่าไม่ค่อยได้ฟังกันเท่าไหร่ครับ และวันนี้ก็มาถึงแล้วครับ อีกหนึ่งครั้งที่ Channel ของเราได้ไปประสบพบเจอกับการจากลาไปของแรปเปอร์หนึ่งคนครับในวงการ วันนี้เราจะมาพูดเหตุการณ์ใน 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่ทำให้เราได้เห็นว่าอาชีพ career ของ Smokepurpp ผู้ที่ไปขุดไปนำพา Lil Pump มาแรปปลุกปั้นให้ Lil Pump ดังเนี่ย มันน่าจะจบลงแล้วครับผม หลังจากที่เขาไปโชว์คอนเสิร์ต มีคนดู 10 คน หลังจากนั้นโดนอินเทอร์เน็ตด่ายับ แจกบัตรคอนเสิร์ตฟรี คอนเสิร์ตต่อมาที่แจกบัตรฟรีมีคนดูไม่ถึง 10 คน และเจ้าตัวก็เดินลงจากเวทีไปเลย Smokepurpp เนี่ยมีคน follow IG 4 ล้านนะเว้ยแล้วมีคนดูไอมาดูคอนเสิร์ตไม่ถึง 10 คนคิดดูดิเอาเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นมายังไง ก่อนที่เราไปเริ่มกัน ไปเติมพลังก่อนดีกว่าครับ
Scammers and robbers, yeah. Everything hit like the dollars. Jump on my chains in the water.
I filmed how there was no one here.
และในช่วงประมาณ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ก็ได้มีคลิปถูกปล่อยมาทางโลกอินเทอร์เน็ต เป็นคลิปกลางคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตหนึ่งที่ได้เห็นแล้วก็รู้เลยว่ามันเป็นคอนเสิร์ตของ Smokepurpp ที่ร้างครับ เรียกได้ว่าร้างไปเลยว่าไม่มีคนดูคนดูไม่ถึง 10 คนครับ เป็นภาพบรรยากาศที่เราได้เห็นว่าทั้ง hall ของเขาเนี่ย hall ใหญ่ๆเนี่ยแม่งมีคนอยู่แค่กระจุกเดียวเท่านั้นเองแล้วเป็นกระจุกที่เล็กเหลือเกินครับผมพอคลิปนี้ได้ออกมาเนี่ยทุกคนก็ต่างมีกระแสพูดถึง Smokepurpp ครับว่าอ่ะ Smokepurpp เนี่ยเป็นแรปเปอร์ที่มีชื่อเสียงมีกระแสจริงๆเนี่ยในช่วงปี 2017 ครับ เพลงที่ดังที่สุดของเขาเนี่ยคือเพลงที่ชื่อ Audi เพื่อนๆนี่อาจจะเคยได้ฟังกันบ้างนะไอเพลง Audi ของเขาเนี่ยแต่จริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ทำให้ตัว Smokepurpp มีชื่อเสียงขึ้นมาไม่ใช่ตัวของเขาเองครับ แน่นอน Smokepurpp เนี่ยอยู่ในซีนฮิปฮอปมาพักใหญ่ๆแล้วครับ ถ้าทุกคนไม่รู้อยู่มาหลาย generation มากเลยครับผมเขาอยู่มาตั้งแต่ยุค SoundCloud นั่นแหละ แต่ Smokepurpp ตัวของเขาเองเนี่ยคุณจะได้ยินชื่อของเขาบ้างในบางครั้งในบางที่ Smokepurpp ปล่อยเพลง Smokepurpp อย่างงู้นอย่างนี้ Smokepurpp มีเพลงใหม่ แต่เราเนี่ยไม่ค่อยจะได้ไปฟังเพลงของเขาหรอกเว้ยเพราะจริงๆเนี่ยครับผมถึงแม้ว่าชื่อของ Smokepurpp เนี่ยจะถูกพูดมานานแล้วเนี่ยถูกพูดจากใครหลายๆคนด้วยเนี่ยแต่เพลงของเขาเนี่ยมันไม่เคยเลยครับไม่เคยที่จะติดฮิตเป็นกระแสถูกเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยสักครั้งเดียว จนกระทั่ง Smokepurpp ได้ไปเจอตำนานที่ยังหายใจอยู่ของเราครับ Lil Pump นั่นเองเว้ยด้วยกันครับ2คนนี้ Smokepurpp Lil Pump ได้ก่อคู่หู dynamic duo ประจำ Mumble Rap ในตำนานครับเขาได้สร้างบทเพลง Melodic Rap ที่เพลงแรปท่อนฮุกไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นครับย้ำคำเดิมอยู่อย่างนั้นแล้วก็ lyrics ที่ฟังก็ไม่รู้เรื่องความหมายก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับพวกเขาเนี่ยแหละครับคือตำนานของ Mumble Rap ของจริงครับทั้ง Smokepurpp และ Lil Pump แน่นอนว่ามันเป็นกระแสครับเป็นมีม เป็นที่ถูกแชร์ไปหลาย ๆ ที่ในโลกอินเทอร์เน็ตครับ ไอ้คำว่า Mumble rap ไอ้การที่มันมีศิลปิน Mumble rap ออกมาเนี่ย แน่นอน Lil Pump ดังมาก Lil Pump ดังมาก ๆ ทุกคนคงจะรู้อยู่แล้ว และ Smokepurpp ก็ได้เงินจากตรงนั้นเช่นกันครับผม และเมื่อ Smokepurpp เนี่ยได้เริ่มที่จะได้เงินจาก Lil Pump เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราเห็นไปเลย แน่นอนครับ Smokepurpp ไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ Smokepurpp ไม่ค่อยทำเพลงอีกต่อไปแล้วครับ เขาเลือกที่จะไม่ค่อย put effort ลงกับสิ่งที่เขาทำอีกต่อไปเว้ยตัว Smokepurpp อะปล่อยเพลงน้อยลง เพลงที่ปล่อยก็ไม่ค่อยตั้งใจทำ จริง ๆ เป็นเพลง Mumble rap อยู่แล้ว และเป็นเพลง Mumble rap ที่ไม่ค่อยตั้งใจทำเท่าไหร่ครับ มันก็เลยทำให้กระแสของ Smokepurpp เนี่ยมันตกลงไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เวลาผ่านมา 4 ปี 5 ปี ขนาด Lil Pump เนี่ยกระแสยังตกเลย แล้วจะนับอะไรกับ Smokepurpp ล่ะครับ ทั้งหมดเนี่ยมันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราทำให้เห็นน่ะในคลิปคอนเสิร์ตนั้นที่มันเป็นกระแสครับ คลิปนี้ผมไม่ได้จะทำมาเพื่อด่า Smokepurpp หรือซ้ำเติมเขาแต่อย่างไร เพราะคนบนโลกอินเทอร์เน็ตก็ได้ด่า Smokepurpp ไปจนไม่เหลือที่ยืนให้เขาแล้วครับและสิ่งที่ Smokepurpp ทำก็คือ เขาก็ได้ออกมาแชร์รูปโปสเตอร์คอนเสิร์ตที่เขาจะจัดขึ้นใน IG ครับ แล้วเขาก็ได้บอกว่าคอนเสิร์ตมันยังไม่จบเว้ย คอนเสิร์ตของเราเนี่ยมันเทิร์นมากๆเลย มึงอย่าไปเชื่อสิ่งที่เขาพูดกันในอินเทอร์เน็ต ให้มึงมากันเองครับ ก่อนที่เจ้าตัวจะขึ้นไปไลฟ์ใน IG โพสต์กิจกรรม แจกบัตรคอนเสิร์ตฟรีกว่า 50 ใบครับกับคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น เวลาผ่านไปครับ และคอนเสิร์ตนั้นที่ Smokepurpp เนี่ยได้แจกบัตรฟรีก็ได้เกิดขึ้นครับ และนี่แหละแม่งจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่ามันคงหมดยุคของ Smokepurpp จริงๆแล้วฮะมันมีคลิปออกมาอีกครั้งหนึ่งครับคอนเสิร์ตนี้มันไม่ใช่แค่มีคนดูน้อยนะ คนดูบอกว่าเขามารอ Smokepurpp กันอยู่เป็นชั่วโมงเลยตั้งแต่ 5 ทุ่ม เที่ยงคืน Smokepurpp ก็ยังไม่มา เที่ยงคืนครึ่ง Smokepurpp ก็ยังไม่มาอีก แล้วจำนวนคนดูที่มีอยู่ประมาณ 13 คนครับผมที่รอ Smokepurpp อยู่เป็นชั่วโมงเนี่ยก็ได้ทยอยออกกันไป จนกระทั่งสุดท้ายครับ Smokepurpp ขึ้นมาเล่นท่ามกลางคนดูประมาณ 8 คนเท่านั้นครับ คนดูครับที่แชร์คลิปนี้ใน Twitter เนี่ยได้พูดไว้ว่าตัว Smokepurpp ไม่เล่นเพลงของตัวเองด้วยซ้ำครับ เล่นเพลงของ X เพลงหนึ่งเพลงของ Lil Peep เพลงหนึ่งเล่นเพลงของ Juice WRLD 1 เพลงครับ ก่อนที่จะบอกว่ากูไม่เอาแล้วเว้ยปาไมค์แล้วเดินออกจากเวทีไปเลย นี่แหละครับเป็นครั้งสุดท้ายที่มีคนได้ยินเรื่องคอนเสิร์ตนี้กับตัว Smokepurpp ครับเพราะแฟนคลับก็ได้ออกมาบอกว่าคิดดูกูอุตส่าห์ซื้อบัตรมากูไม่เอาบัตรฟรีด้วยนะบัตรฟรีที่มึงแจก50ใบแล้วไม่มีใครมาเลยกูซื้อเพราะกูอยากจะสนับสนุนมึงเพราะกูเป็นแฟนคลับมึงมึงยังอุตส่าห์ให้กูมารอเป็นชั่วโมงชั่วโมงครึ่งขึ้นมาไม่เล่นเพลงตัวเองเลย lip sync เพลงคนอื่นแล้วก็ปาไมค์เดินลงจากเวทีเลยมันหมายความว่าอะไรกัน อย่างที่ผมบอกไปผมไม่ได้จะมาซ้ำเติมตัว Smokepurpp แต่อย่างใดครับ แต่มันเป็นเรื่องที่น่าสงสารเหมือนกันนะ แต่มันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่ะมันเห็นแล้วก็รู้กันอยู่แล้วมาตั้งแต่แรกว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันคงจะออกมาเป็นอย่างนี้นี่แหละ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้สึกยังไงกับสถานการณ์นี้ คุณรู้จัก Smokepurpp ไหม คุณคิดว่าเรื่องนี้มันควรจะเกิดขึ้นหรือเปล่า คุณนี่คิดว่ามันเหมือนกับที่ J. Cole เคยพูดไปหรือเปล่า สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ต่างประเทศเขาเรียกเรื่องนี้ว่า 1985 Effect นะ เหมือนเพลงที่ J. Cole พูดไว้เปรียบในเพลง 1985 ที่พูดไว้ผุงพวก Mumble rap พวกนี้ว่าสักวันมันก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นไงล่ะ J. Cole แม่ง predict ทุกอย่างไว้แล้วสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้า แกงแกง peace.